ก็เชิญนะคะก็เป็นเพื่อน Sandy Zadana นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดเผยตัวจริงของ Sandy Zadana กันฟิง
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Sandy Zadana เองนะคะ ก็วันนี้อยากให้ทุกคนเห็นตัวจริงนะคะ ก็นี่บ้าน Sandy Zadana เองค่ะ บ้านหลังใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่มีตัวเดียว
อืม
นะคะ บ้าน Sandy Zadana ชอบแมวก็จริงค่ะ แต่ว่าเลี้ยงหมานะคะ ก็ เชื่อว่ากลัวหมานะคะ ก็ไม่ได้กลัวค่ะ เลี้ยงไว้แต่โดนหมากัด นะคะ ก็ Sandy Zadana ก็เลี้ยงเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช่หมาอย่างเดียวนะคะเลี้ยงอย่างอื่นด้วย ไก่เช่นไก่ค่ะ
เลี้ยงหมูด้วย
เช่นหมูป่าแล้วก็ กบ หมา นะคะ
อืม
ก็ ถ้าบ้านมันหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันเลย
เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องเข้าบ้านรก
เออ
นะคะ ก็เช่นไก่ดำนะคะ ที่เขาออกข่าวกันว่ามีราคามูลค่าเยอะมากๆเลยนะคะ เท่าที่ดูมานะคะ
เดี๋ยวเรา
ดูข่าวมา ก็ Sandy Zadana มาเปิดตัวแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ